สวัสดีเพื่อนๆ นี่ใช้ดูอะไร น้ำแข็งใส ตักเลย ตักให้เห็นชัดๆเลย วันนี้นะคะ ลบสิบสององศา หนาวมาก ปวดหัวเลย นี่ค่ะ ใส่แก้วเลย นุ่มๆ นุ่มกว่าน้ำแข็งใสอีก เห็นไหมคะเนี่ย ทานทาน มาเลยจะทำอะไร ทำอะไรให้ดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูดิ ข้างล่างมันยังติด นี่ค่ะ น้ำหวาน โรยลงไปเลย ชิม อืม อร่อยมาก อยู่ที่ทำงานค่ะ แอบก่อน ชิมให้เพื่อนๆดูว่า กินหิมะ สะอาดอยู่ค่ะ เพิ่งตกวันนี้เอง อืม อร่อย อร่อย มากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆทุกคนมากินด้วยกัน หิมะใส่นำ้หวาน มากินครั้งแรกเหมือนกัน พรุ่งนี้วันหยุด ไม่เป็นไร อร่อย อร่อย อืม รู้ว่าอร่อย กินตั้งนานแล้ว มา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  เนี่ย <laughs> อร่อยมาก อืม หวาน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  เห็นไหมคะ แม่มันนุ่มจริงๆ ไม่นุ่มธรรมดา คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ Madam Kapi กินหิมะ ใส่นำ้หวาน ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Madam Kapi ขอบคุณมากค่ะ เช้าเช้า